อะไรวะเนี่ยข้างล่างอ่ะ
ไม่รู้ครับหัวม่วงเสื้อดำกางเกงม่วง
ไอ้ใบ มานี่เลยมึงเรียกลูกมันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยเจ้า
เรียกแล้วแต่มันไม่มาน่ะ
ไอ้ใบขึ้นมานี่
ไอ้ใบมึงรู้ตัวไหมเนี่ยมึงไปไกลมาก
เร็ว
ไหนเนี่ย
นะ
ไอ้ไม่ ถ้าหนูไม่ขึ้นมาหนูลงไปนะลูก
เลยมันลงไปอยู่แล้ว
บาย นั่นไงกูว่าแล้วเซลฟี่บายจะเลิกตี
ไป
2เหรอลูก วันนี้กู
ไอ้ใบ
ขึ้นไวแล้วนะ
มาดิ
ไหม
ไม่ มึงไปเรียกลูกมึงนี้
โอเคครับ
กูเรียกแล้วเนี่ยมันไม่มานะ
ไปยืนตรงนั้นสิมึงเป็นพ่ออ่ะใช้บารมีพ่อทัว
เรียกมันมาเลย
ไม่ใช้บารมีอะไรมึงไม่เห็นมันตกกูฉันเนี่ย
ครับ พี่หนูวีนะครับ
ลุงไอ้โจ๊กไปเรียกมันมา
ไป
แต่มันได้รางวัลด้วยนะ
แล้วมันก็ช้าเนี่ยพอลงไปมันก็ช้า เขาก็จะถ่ายรูปเนี่ยมันก็เดี๋ยวก็เลิกกันช้าอีกเห็นไหมแล้วมึงลงไปเขาก็ให้รางวัลมึงละทางเลยเนี่ยใครลงเป็นไม่ได้ กูนี่เบื่อมาก
เฮ้ย
ไม่น่าเลยเงียบกิ๊บเลย
ครับ
เงียบเลย มาเร็ว
ตามลูกขึ้นมา
ขึ้นมาดิ
เฮ้ย
จะมาได้หรือยังฮะ
ขึ้นมา
ไอ้ใบ
ลีลา
เดี๋ยวเขาว่ามึงเนี่ยเป็นยังไง มึงมันล้านไง
มันถือไม้อยู่
มาดิ เขาเรียกมึงเนี่ย ทำไมมึงล้านจังวะ ไป มึงจะต้องให้กูใช้กำลังได้ไหม
พ่อมันเรียกขึ้นได้ไหมเนี่ย
จะขึ้นไม่ขึ้น มึงนี่ล้านจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หารองเท้าเขา
ดำไม่ว่าแล้วครับเหม็นด้วย
วิ่งเวของใครเนี่ย ไอ้โจ้มึงหนีลูกทำไมอ่ะ
โอ้โห
ยังไงโจ๊ะมีปัญญาเรียกลูกมันขึ้นมาไหม
โดนลองไม่เรียกสิไม้ขนาดนั้นเลย
คุณแม่จัดการเลย
ทำไม
ของใครครับ
แหม
โอ้
มึงกลัวมันนักหรือไงฮะ ไอ้ใบ
ไม่ แล้วเองทำไมต้องถือไม้หน้าสิวหน้าขวานอย่างนี้ด้วยลูก
ไม้นะ
ไม้หน้าสาม
มันใหญ่กว่า
นี่มึงจะขึ้นได้หรือยังไงใบ
คุณ
ยังไง
แม่จัดการไปเลย
เร็ว
เดี๋ยวให้มันเก็บกระตังของมันก่อน
ไอ้ใบมึงจะขึ้นไหมเนี่ยมันเสียเวลาไหมฮะมึงเกิดเรื่องขึ้นใหญ่โตโมโหนานแล้วเนี่ย
เนี่ยแล้วลุงไอ้โจ๊กไปรับรางวัลอีกอะ
ไอ้เจ้าไอ้ที่หายให้ลงไปตามลูกแต่
ยังไง
แล้วมันเสียเวลาแม่งเลยกูตบแม่งที
ไอ้เจ้า
อ้าว
มึงลงไปแล้วน่ะ
ตบแม่งทีไหม
มึงรู้ตัวไหมมึงยืนอยู่ข้างล่างแล้วอะ
พอกันเลยไอ้จ้าไอ้โจ๊ะ
ไอ้ห่า นี่ โอ้ตายตายตายแล้ว
หัวหน้าครับมันเตะไฟหัวหน้า
ไอ้โจ้อ๋อเนี่ย
เวลาไม่รู้จักรักษา
ถึงดิ
เห็นแก่เงินนี่เห็นแก่เงิน
โอ้
โอ้เป็นเรือเลยคนนี้ เดี๋ยวเจอกันตอนเลิกเลยจ้ะ เจอกัน โอเคก็โอเค
เออ
ไปตามมันมาดิ
ขึ้นไปลูกเดี๋ยว เหยียบเขาเหยียบเขาลุง
ขอบคุณครับ
ต้องคตินะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
หน้าหงิกเชียว ไม่เด็กเพิ่งตื่นนอน
อยากให้ไหมเนี่ย
ขอโทษทีนะครับ
เกรงใจเขาเลยโอ้
ขออภัยนะครับกายไม่ได้
เอ้ย
อ้าว
เดี๋ยว
ไอ้จ๊ะยังไง
ครับแม่
มึงลงไปทำอะไรฮะ
ลงมาตามมันโยก
เฮ้ยมึงเป็นพ่อยังเรียกไม่มาอีกเหรอคุณหญิง มันอาจจะเกรงกลัวคุณหญิงก็ได้คุณหญิงไปเรียกมันขึ้นมาไป
มึงนี่มันไม่ได้เรื่องเลยสักคนหนึ่ง
ผู้หญิงจัดการนะครับ
คุณหญิง
สร้างเรื่องสร้างราว มาดิ ไอ้ใบ
คุณแม่มันไม่กลัวใครเลยเลยคุณแม่ดูสิ
ไอ้ใบนี่ต้องแม่เองไม่ได้เรื่องเลยสักคนมันเป็นพ่อภาษาอะไรเรียกมันยังไม่ขึ้นมา
คุณหญิง พูดออกมาดีๆ
มึ
นะ
งจะมาก่อสร้างอะไรอ่ะ
ต้องใช้มึงใช้กูพูดดีๆไม่รู้เรื่อง
มันไม่ขึ้นนะครับ
ไอ้ใบ มึงสร้างเรื่องเนี่ยฮะพี่น้องก็จะฆ่ากันตายเพราะมึงมึงขึ้นมาอย่างนี้เลย กูบอกให้มึงขึ้นมา กูพูดดีๆมึงจะขึ้นไม่ขึ้น ไอ้ใบ จะขึ้นไม่ขึ้นโอ้โหไม่ขึ้นใช่ไหมแหมมึงนี่ต้องไปใช้กำลังมึงไปเอาไหม
ไอ้ไประวังหน้าแม่ข้างล่างเลย
ไอ้ใบ ไอ้ใบมึงไม่ดูเลยไม้เป็นยาดีเส้นเลยเนี่ย ทีหลังเอาไม้ที่มีตะปูมาเกี่ยวไปเลย
อ้าวพี่
เกี่ยวผ้าไปเลยไม่ได้ขึ้นมาคุณหญิง
เดี๋ยว มึงนี่มันรั้นนะมึงนี่มันดื้อจริงๆเลยมึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
คุณหญิงคุณหญิงอย่าเข้าไปใกล้มัน
คุณพี่พูดดีๆมันก็ไม่รู้เรื่อง
เอาอย่างนี้คุณหญิงไปด่ามันไม่ขึ้นหรอก
นี่
หญิงน้อย
ค่ะคุณลุง
หญิงน้อยลงเรียกไอ้ใบขึ้นมาสิลูกไปลองดูซิจะขึ้นไหม
ได้เลยค่ะ หญิงน้อยขออนุญาตนะคะ เออ โอ้ พี่ใบ พี่ใบจ๋า พี่ใบ ใจเย็นๆไม่ต้องกลัวนะ